ให้คลิปเข้าจานที่เธอนะ
มา นะไอ้
ฮะ
ได้เข้าเข้าเลย
ให้คลิปเนี่ยให้คลิปเข้าจานนะ
อืมได้คลิปเข้าตา โอ้สักบ่ขึ้น โอ้เหรอเอาเอาไปเก็บ <laughs> โอ้มาได้จังอะ
กินยันมื้ออื่น
ฮะ
กินยันมื้ออื่น
มื้อนี้ก็เบิดแล้วหมามาไล่ปะเนี้ย <laughs> ต้องรอมื้ออื่นอ่ะ
ผมให้มันกิน
โอ้โหแม่อาชีพเก่า ขวัด <laughs> สวดขึ้นเขาลงข้างล่างเบิดวะ
อาชีพเก่าก็
อาชีพเก่า ของผัดกะเพรามาใหม่ๆแซ่บผู้ดังเนี่ย ไอตอนแบบเนี้ยได้อยู่ ไอตอนอันจับใส่กระติบเขานี่ติฮอนนะ อ้าว นะคะข้อน้ำได้
ต้องใส่ไล่ดอก
บอกว่า ปั่นเขาใส่ กระติบ โอ้
ลนแล้วจบเลยเดะ
เอาก้อนน้อยใส่ติ๊บใหญ่ตอนใหญ่ใส่ติ๊บน้อย <laughs> แบ่งเขาบอกกัน โอ้ฮอนนะวะ โอ้โหเรียบร้อย
แซ่บ
อืม ฝีมือเฮ็ดเขา แซ่บ เรียบ